อ่าโอเค
อ่าโรยชีสได้หมดเลยนะครับโรยบริเวณที่เราทาซอสสีแดงนะครับ
อ่าโรยบริเวณที่ทาซอสสีแดงนะคะ โอ้ยชีสยืดมาก ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามช่อง Perth Play to Learn กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาน้องเพิร์ธมาทำพิซซ่านะคะทำเองกินเอง ซึ่งพิซซ่าที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นพิซซ่าที่อบด้วยเตาฟืนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องเพิร์ธจะทำสำเร็จหรือเปล่า สำหรับร้านพิซซ่าร้านนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าร้านคูณพิซซ่าเตาฟืนค่ะ ร้านคูณนะคะ จะตั้งอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งร้านเนี่ยก็จะอยู่ภายในพื้นที่ของคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Horse and Coffee Cafe ค่ะ ดูสิเตาฟืนใช้อบพิซซ่านะ ข้างในเนี่ยเขาจะเอาพิซซ่าที่ทำแล้วเข้าไปอบ ใส่ฟืนเห็นไหม
เลยนะครับ
นี่เขาเปิดให้ดูด้วยเห็นไหมเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งพิซซ่ากันนะพี่เขาจะอบเข้าในนี้ให้นะ
ร้อน
โอเคปะ
เห็นไหม
อ่า เปิดเลย
เย็นไม่เดี๋ยวเข้ามาข้างในหรอ
เย็นนะ มีห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ
แล้วก็หิวน้ำ
โอ้
เย็นแล้วก็อยู่นะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอาน้ำมาก่อน
มีเมนูใหม่นะคะสปาเกตตี้เห็ดแชมปิญองผัดน้ำมันมะกอก พิซซ่ามะเขือเทศเชอรี่ย่าง พิซซ่า smoky เบคอน พิซซ่า smoke เบคอน
หิวน้ำ
ผักขมอบชีส
สั่งน้ำแล้วเหรอ
พิซซ่าหน้าปลาแอนโชวีและมะกอกดำทำพิซซ่าไหม
เอาไหมเอาไหมทำครับ
เขาจะออกมาสั่งแล้วคือเราไปทำได้ด้วย
ได้
อ่า เอาเป็นอะไรดีป๊าป๊า
เดี๋ยวให้ให้ให้แม่เลือกก่อนขอน้ำขอน้ำเปล่าครับน้ำแข็งกันนะ
แม่ขอเลือกก่อน โอเคครับ
น้ำปลากับน้ำแข็ง
ใช่ นี่คือเมนูการพิซซ่านะเขาสามารถให้เด็กไปทำเองได้ด้วยนะคะ
แล้วทำไหม ทำพิซซ่านะ
เป็นการทำกิจกรรมเนาะ
มันคืออะไรอ่ะ เอาเขาจะดูมันคืออะไรอ่ะ เครื่องหลังนั่นอ่ะ
นี่สปาเกตตี้ก็มีนะเมนูเส้น
ฝาสีแดงไม่เหรอเป็นเป็นซอส เผ็ด
ไส้กรอก
ฝาสีดำ
ซุปข้าวโพดแล้วก็มีเครื่องดื่มค่ะ
เดี๋ยว
เอาเป็นฮาวายเอียนค่ะ
ไฟอะไรคะ
ไซส์
ตอนนี้จะเจริญแต่ไซส์ L ไซส์ M หมด
เป็นไซส์ L ก็ได้ค่ะ เพิร์ธพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาทำพิซซ่าเขาจะมาเรียกน้องเพิร์ธนะ น้องเพิร์ธไปทำให้แม่กินหน่อยได้ไหม
ได้ไหมครับ
อู้
ได้ไหมครับ
สุดยอดเลย เดี๋ยวเรารอเวลาน้องแล้วเราไปทำพิซซ่ากัน พร้อมแล้วไปเร็วพี่เขาบอกให้ไปล้างมือที่อ่างข้างหน้าแล้วก็ไปทำได้เลยไป
นะ
อ่ะลงเดินเร็ว
ครับ
เฮ้ยพร้อมแล้วทางร้านก็จะทาและซอสไว้ที่แป้งให้เนาะแล้วก็ให้ให้ให้เราตกแต่งอ่ะ
แล้วยืนทำเองไหม
ต้องได้ชีสให้ต้นหน้าซอสกันนะครับ
โรยชีสอ่ะเพิร์ดโรยชีส
โรยชีสก่อนน้องเพิร์ทหยิบเลยแล้วก็โรย
เลย
โอ
โรยนะ
้
หยิบเยอะ
หยิบเยอะๆเลยลูกสองมือเลยไหม
ๆอ่ะป้าช่วยนะ
ป้าช่วยนะให้ป้าช่วยด้วยนะจะได้เสร็จเร็วๆนะ
ได้หมดนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่าโรยชีสได้หมดเลยนะครับโรยบริเวณที่เราทาซอสสีแดงนะครับ
อ่าโรยบริเวณที่ทาซอสสีแดงนะคะคือทางร้านก็คือ จะมี พ่อครัวแล้วก็พี่เจ้าของร้านช่วยแนะนำนะ
อย่าให้หล่นอย่าให้หล่น
อ่าโรยไปเลยเป็นไง ว้าวเต็มไปด้วยชีส อร่อยแน่นอนโอ้โหพ่อครัวตัวน้อย อุ้ย
ช่างมันช่างมันหล่นไม่เป็นไรลูกช่างมัน
หล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราสั่งหน้าอะไรฮาวายเอียนนะครับ
ฮาวายเอียนครับ
ใช่ค่ะ ฮาวายเอียนค่ะวันนี้วันนี้ทำหน้าฮาวายเอียนนะ
โรยหมดเลยเนาะ
น่าจะหมดแล้ว
โรยได้หมดเลยครับ
อ่าโรยหมดเลย
โรยหมดเลยลูกอืมทั่วๆเลยตรงไหนมีสีแดงเอาไปปิดสีแดงให้หมดเลย
อ่าลูกอ่าลูกโรย อ่าลูกโรย อ่ะลูกโรย
ข้างบนถึงไหม
ถึงไหม
อ่าลูกถึงไหมป๊าป๊ากระจายให้ลูกเลยนะ
มาเกลี่ยให้
อืมเกลี่ยให้เพิ่มหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่ะหมดยังหมดยังกวาดมาให้หมดเลย
ชีสแน่นมาก
นิดเดียวนิด
โอ้ยชีสแน่นเลยอีกนิดนึงหมดแล้วเหรอ
อืม ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อีกนิดนึง
ขอบคุณนะคร
ชีสแน่นมัาก
บ
โอเค
ต่อไป
เอ้ยหมดแล้วยัง
เออหมด
หมดแล้ว
ไม่เสร็จ
แล้ว
ค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
โอเค
นี่
ต่อไปเป็นแฮมนะครับเอาแฮมวางให้ทั่วหน้าเลย
แฮมอันนี้แฮมแฮม
เอาแฮมวางเลย
นี่พี่มีเทคนิคนิดนึงแฮมเราวางแบบพับๆได้นะให้มันพองๆฟูๆขึ้นมานะครับแทนที่จะวางแบนๆพับได้
นี่ เอาพับอย่างนี้ครับ
พับใช่ไหมคะอ๋อโอเคแล้วมันก็จะพอง
อ่าได้ครับ พับหรือม้วนก็ได้นะครับ
โอเค
อ่าวางเลยลูกเก่งมาก
อ่า
เอาวางกระจายกระจายกระจายให้ทั่วๆอ่าพับเลยแล้ววางเลย
วางกระจายให้ทั่วหน้านะครับ
ลูกวาง
ครับลูกลูกวางเลย
โอ้เก่งมากเลย
อือหือตรงไหนว่างๆนะลูกวางเลยนะอ่าเร็ว อือหือสุดยอด
มาช่วยมาช่วย
ปาช่วยปาช่วย
อ่า
สนุก
โอเค
ให้ทั่วหน้านะครับ
วางทั่วๆเลย
พิซซ่าเราจะได้ดูไม่แบนนะครับ
โอเคครับอ่าลูกอ่าอีกชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
ตรงนี้
โอเค ตรงไหนอีกตรงไหนที่ว่างๆอ่าได้ไหมได้ไหมป๊าป๊ากระจายทางนี้หน่อยโอเค
โอเคอ่ะ อ่า ไป
แฮมหมดหรือยัง
แฮมหมด
หมดแล้วครับ
โอเค
ยังแฮมหมดแล้วอ่ะ
แฮมหมดแล้วพี่ขอต่อด้วยสับปะรดนะครับ
สับปะรดครับ
วางสับปะรดเลย
เอาลูกวางสับปะรดเลย
วางเลย
ครับ
เอาวางให้ทั่วๆไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างมือครับ
เอาวางเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างมือครับได้
อ่ะเร็วหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยเลยเลย
อ่ะหยิบแล้ว
เอาเร็วเข้าเร็ว
นี่เอาเลย หิวแล้วแล้ว เราจะได้กิน
ไม่กล้าจับสับปะรด
วางได้วางได้ไม่เป็นไร
เอาเลยเก่งมากเอาเร็ว
เราไม่กล้ากินใช่ไหมสับปะรด
อ่ะป๊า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 วางป๊าป๊าวางช่วยอ่ะ
เราไม่กล้ากินสับปะรดเหรอ
เสร็จแล้วพี่ขอต่อด้วยข้าวโพดนะครับโรย
เอ้ยข้าวโพดใครอ่ะ
อ่า
เอาโพดเร็ว
ชอบ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราใกล้ได้ทานแล้วนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอา
อ่าเอาเพิร์ดหยิบข้าวโพดเลยโรยเลยโรยทั่วๆเลยโรยยังไงโรยเลยรืด
อ่ะหยิบข้าวโพดแล้ว โอ้ยสุดยอดมาก
อ่ะเพิร์ดทำข้าวโพดเองสิ อ่าโรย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 
อร่อยให้ทั่วๆเลยครับ
อู้อื้อหือโอ้โห
โอ้ยอ่ะ
โรยแบบ อืม
แบมือมา
อ่ะแบมือแบมือมาแบมือแบมือ
แบมือมาอันนี้พาเมซานชีสนะครับ เดี๋ยวเรา
อ่ะพาเมซานชีส
ใส่ ในฝ่ามือแล้วเราก็โรยให้ทั่วๆหน้านะครับ
หาที่พักมือ อ่าโรยเลย
โรยเลย
โรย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 เอออย่างนั้นแหละอืมโอเค
ขอออริกาโน่นิดนึงเพิ่มความหอมนะครับ
อ่าออริกาโน่นะ อ่าโรยเลยครับโรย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 
พี่บอยขอโรสแมรี่หน่อย
โอเคค่ะ อ่ามีอีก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 นิดนึง
ให้น้องโรยเลยเอา
แบมือแบมือระวังปิวนะ
แบมือมาปล่อยปล่อย
อ้าวโรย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 
นี่โรยให้ทั่วหน้าครับตบท้ายด้วยความหอมของโรสแมรี่นะ
อ่าโรยเลยโรยเลย
ช่วย
ครับ
ใช่โรสแมรี่นะคะอันนี้โรสแมรี่เนี่ยก็จะหอมมาก
โรยนะ
ช่วยโรย
ช่วยโรย
อ่าช่วยโรยหน่อยป้าช่วยโรยหน่อยโอเคใส่เรียบร้อยโอเค
เย
เรียบร้อยขอบคุ้ณนะคร
เก่งมากค่ะ
ั บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาแล้วขอบคุณค่ะ
ล้างมือได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดินไป
นี่
ไม่เกิน
แล้ว
พร้อมแล้ว
ห้านาทีนะครับรอทานครับ
ได้ค่ะประมาณห้านาทีใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เอาละ
รอเตา
เราเตาแล้ว มาดูสิ นี่แป้งพองแล้วเดี๋ยวเขาจะต้อง ให้มันสุกทั่วๆอ่าหมุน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 
เราก็จะหมุนไปหมุนมานะครับให้แป้งสุกทั่วๆกันนะครับ
เป็นไง ร้อนไหม
ร้อนเหรอ
ร้อนสิครับ
หิวเลยใช่ไหม
หิวไหม
กิน
หิวแล้วใช่ปะ
นี่เหรอ
<laughs> หิวเด็กหิว
เราไปอยู่ข้างในให้แม่ทำไหม
ไป
ตอนนี้พิซซ่าเตาฟืนเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้เสร็จยังคะ อ๋อเสร็จแล
ตอน้การปัดจุ่มแป้งแล้วก็
ว ค่ะ
ตัดใส่ชิ้นนะครับ
อ๋อ โอเคไป
ผงที่เราโรยจะเป็นผงแป้งที่ใช้ทำพิซซ่านะครับกันก็ติดพื้นเตา
อืม อ๋อ แล้วอย่างตอนที่เอาไฟพ่นตัวถาดที่รองนี่คือเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ฆ่าเชื้อ
อาจจะเฉยๆใช่ไหมคะ
ครับ ไซส์ L นะครับใส่แปดชิ้นนะครับ
ไซส์ L แปดชิ้นค่ะถ้าไซส์ M นี่กี่ชิ้นนะคะหกชิ้นเนาะ
โอเคต่อไปด้วยอีกรอบหนึ่งเนาะ
ผลงานใครเนี่ยใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำเพิร์ดเหรอเพิร์ดเป็นคนทำพิซซ่าเหรอ
เฮ้ยร้อนนะร้อนนะร้อนร้อน
เพิร์ดกับใครช่วยกันเป่าก่อนนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป่าก่อน
เฮ้ยอย่าใกล้มากร้อน
ฉีดได้เหรอ
เรามาดูสีว่าชีสยืดไหมเห็นแล้วเห็นความยืดแล้วช้าๆนะโอ้ยชีสยืดมาก ไหนเป่าอีกทีดิเป่าอีกทีดิ ชีสสั่นเลยอะ
นี่อย่าเตะอย่าเตะโต๊ะเดี๋ยวกล้องสั่น
ดูชีสดูความชีสที่เราใส่ไปใส่เยอะเหมือนกันนะน้องเพิร์ดอะ
ชีสเยอะมากอะ
ยืดมาก เอาป้าตัดเลยหนึ่ง
ล้างมือมาแล้ว
ล้างมือแล้ว
ชียืด
ยืดไหมยืดนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในห้องแอร์ไงตอนแรกอะมันก็ยืดเยอะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องแอร์มันเย็นละ แต่ว่าก็คือชีสแน่นอร่อยมากๆอร่อยไหมป้า
อร่อย อร่อยมากครับมากเลยเพิร์ด
อร่อย
ใคร enjoy มากกว่ากัน
ใครอร่อยเพิร์ดอะ
เพิร์ดเหรอ
มา มาไม่ได้มา
มากับเพิร์ด
มาไม่ได้มากินพิซซ่ากับเราซะหน่อย อร่อยขนาดไหนให้ยิ้มดิโชว์ดิ ยิ้มสุด
หมดยัง
อ้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าอยากรู้ว่าที่ Horse and Coffee Cafe มีอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามชมในคลิปถัดไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย